สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานราศีกันย์ <coughs> ราศีกันย์พิมพ์โชคดีเทวารักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG999 โอเคพลังงานราศีกันย์นะครับดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนา สถิตราศีกันย์ คุณได้ The Strength <laughs> คุณได้ The Strength นะครับผมชาวราศีกันย์นะฮะ โอเคสูดหายใจลึกๆครับ The Strength นะฮะคุณได้ The Strength เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะต้องใช้ความกล้าหาญนะครับผมใช้ความกล้าหาญไม่พอต้องใช้ความเคารพนะเคารพใครเคารพตัวคุณเองนะครับผมเคารพการตัดสินใจของตัวคุณเคารพในสิ่งที่คุณเองรู้สึกโดยเฉพาะเคารพสิ่งที่คุณเองมีที่เขาเรียกว่า gut feeling อะไรนะหมอ gut feeling ก็คือสัญชาตญาณคุณ แรงเสียงที่อยู่ในจิตใจลึกๆของคุณกำลังเขาเรียกอะไรกำลังสื่อสารกับตัวคุณนะฮะrespect มันนะฮะเคารพมันนะครับอย่าเพิ่งไป เขาเรียกอะไรดี สนใจ สิ่งที่เย้ายวนหรือสนใจสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวคุณนะฮะ คุณเองควรที่จะอยู่ในห้องที่เงียบที่สุดนะครับผมซึ่งห้องที่เงียบที่สุดนั้นมันอาจจะเป็นห้องที่ เป็นห้องธรรมดา <laughs> หมอแล้วหมอจะพูดทำไม เป็นห้องธรรมดาแต่สิ่งที่คุณจะเงียบมากที่สุดคือจิตของคุณจิตของคุณต้องเขาเรียกว่าเข้าสู่สภาวะที่นิ่งที่สุด แล้วคุณเองจะฟังเสียงของความต้องการของคุณได้มากที่สุดนั่นเองนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่บนรถเมล์อยู่บน BTS คุณอยู่บน MRT คุณจะอยู่บน whatever นั่งเครื่อง เสียงดังนั่งเรือคลองแสนแสบหรืออะไรก็แล้วแต่ อยู่ในที่ที่เงียบที่สุด ที่ที่คุณเองฟังเสียงของจิตใจของคุณได้มากที่สุด ที่ที่เป็นสมาธิของคุณนั่นเองนะฮะเข้าสู่สมาธิของคุณจะได้ประโยชน์ เพราะว่าด้วยพลังงานของ The Strength เนี่ยคุณเองมักจะมองข้ามหรือไม่ได้ยินเสียงสิ่งนี้นะครับผม เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอยู่ในสภาพที่เหมือนกับ unconditional love คือแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับผมไม่มีข้อแม้ไม่มีสิ่งต่างๆอะไรเลยที่คุณเองจะปฏิเสธ มันเป็นสถานการณ์ที่ คุณเองอ่ะดีลอยู่กับ อาจจะดีลอยู่กับแน่นอนฮะคนที่สำคัญที่สุดของตัวคุณคุณเอง คุณดีลอยู่กับคนที่เป็นตัวคุณเอง ความต้องการของตัวคุณลึกๆ ฉันต้องการความสัมพันธ์นี้ ฉันไม่ต้องการความสัมพันธ์นี้ ฉันต้องการงานนี้ ฉันไม่ต้องการงานนี้ ฉันต้องการเรียนสิ่งนี้ ฉันไม่ต้องการเรียนสิ่งนี้ คือเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเอง บอกแหละว่าโหอันนี้มัน work นะ ฉันอยากทำมากเลยอันนี้ฉันตื่นเต้นกับมัน ฉันรู้สึกแบบ โอ้ อยากได้อยากได้หรือเฮ้ยอันนี้ไม่เหมาะกับฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันทำแล้วไม่เป็นตัวของตัวเอง ฉันรู้สึกว่าฉันทำแล้วเหมือนกับฉัน เกิดสถานการณ์เรียกว่า imposter syndrome เป็นสถานการณ์เดี๋ยวค่อยไว้อธิบาย เดี๋ยวจะ ลึกไปนะฮะimposter syndrome นะฮะ มันเหมือนกับคุณเองจะต้องเปิดโอกาส ค่ะ หนูเปิดโอกาส เปิดโอกาสให้ตัวคุณเอง เปิดโอกาสให้ตัวคุณเอง ในช่วงนี้คุณเองเหมือนกับไม่มั่นใจนะฮะ หรือ อาจจะไม่ได้ฟังเสียงของจิตใจของตัวคุณมากนักนะ ด้วยพลังงานนี้ โอเค คุณเองจะต้องนิ่ง คุณเองจะต้องแบบรับรู้ถึงจิตวิญญาณของตัวคุณด้วยพลังงานของ The Strength นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรื่องอะไรคะหมออ๋อโอเค เดี๋ยวขอดูก่อน คุณได้ <laughs> Seven of Pentacles นะฮะ คุณเองจะต้องคือพิจารณานะครับในมี 2 สิ่งเลยง่ายมากๆในพลังงานนี้ ด้วยพลังงานของ Seven of Pentacles เนี่ย คุณเองดีลอยู่กับเรื่องของ material ดีลอยู่เรื่องของการเรื่องของเงิน เรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมรู้สึกว่าณจุดนี้ ตัวคุณเองไม่สามารถมองภาพผลลัพธ์ฟังดีๆนะ คุณเองไม่สามารถมองภาพผลลัพธ์ได้ด้วยสิ่งที่เห็นกับตาแค่นั้น คุณเองต้อง มองภาพที่คุณรู้สึกหรือได้เนี่ยจากจิตใจ คือเหมือน มองด้วยตามันก็เท่านั้น ตัวคุณเองอาจจะไม่รับรู้หรือว่ารู้สึกอะไร แต่ว่ามองด้วยจิตใจมันเหมือนกับนี่คือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณไหม เติมเต็มสำหรับคุณไหมนะฮะ ด้วยสถานการณ์เรื่องของ Seven of Pentacles เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะแบบ ได้ทำอะไรไประยะหนึ่งแล้ว แล้วจุดนี้เป็นจุดที่ตัวคุณเองตรวจสอบว่า เอ้ย ไอสิ่งเนี้ย มัน work ไหมทำไปแล้วมันดีไหมคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณเองทำไหมด้วยพลังงานนี้นะด้วยพลังงานของ Seven of Pentacles อันหนึ่งนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ดีลอยู่กับเรื่องของคนในครอบครัว family family นะญาติพี่น้องนะครับผมพ่อแม่ ใครมีญาติใครมีพี่น้องนะครับหรือแม้กระทั่งคู่ของคุณนะฮะ partner ของคุณด้วยพลังงานของ Seven of Pentacles ใครที่ไม่มีโสดนะฮะแล้วสนใจในเรื่องของการเงินอย่างเดียวเนี่ย Seven of Pentacles หมายถึงอะไรหมายถึงตัวคุณเองรู้สึกไม่มั่นใจเลยกับการลงทุนของคุณ แล้วคุณเองรู้สึกว่าคุณเองกำลังอยากจะขายหรือ pull off หรือล้มเลิกนะใจเย็นๆอย่าพึ่งนะฮะ อย่าเพิ่งตัดสินใจจนกว่าเราได้ดูพลังงานนี้คุณได้ Five of Swords ผมรู้สึก ว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำมาไม่มีประโยชน์ หรือทำมาไม่เป็นไปตามดั่งใจเมื่อไหร่จะมานะฮะ สมมติถ้าเป็นสถานการณ์นี้มันเหมือนกับตัวคุณเองกำลังจะ give up แล้วตัวคุณเองกำลังจะหมดความมั่นใจในสิ่งที่คุณทำมานะครับผม ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวใจเย็นๆอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะฮะค่อยๆคิดไปให้อยู่ในที่เงียบที่สุดคุณเองจะบอกเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนบอกว่าเออเนี่ยลงทุนตรงนี้ไปไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไรเลย ถืออยู่ตั้งนานเนี่ยฉันดูที่ฉันโตปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะโอเค เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองดันได้ยินเสียงภายนอก แล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจนะฮะรู้สึกแบบ รู้สึกพ่ายแพ้กับสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวผมนะชาวราศีกันย์นะ ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วว่าเวลาใครจะเป็นยังไงก็ช่างเขาไปนะฮะใครจะเป็นยังไงช่างเขาไปเลยนะฮะเพราะนั่นคือตัวเขาแล้วมันไม่ได้อยู่บนบรรทัดฐานของตัวคุณ คุณเองนี่แหละจะต้องเปรียบเทียบนะฮะตัวคุณเองกับตัวคุณในเวอร์ชั่นที่แล้ว เมื่อ 3 เดือนที่แล้วเป็นยังไงอ๋อนี่ฉันก็มาไกลอยู่นะเมื่อ 6 เดือนที่แล้วโอเคได้อยู่เมื่อปีที่แล้วอ๋อโอเคฉันแย่ลงถ้าฉันแย่ลงตัวคุณเองอาจจะต้องปรับปรุงอะไร แต่ถ้าเกิดฉันดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับตัวเองโอเคนะถึงแม้ว่ามันจะไม่เท่ากับคนอื่น แล้วแน่นอนครับว่าจำไว้ว่าบนโลกนี้มันจะมีคนที่เก่งกว่าเรานะฮะหมอปองกูเก่งสุดยอดเลยไม่ไม่ไม่มีคนที่เก่งกว่าอยู่เสมอตลอด ไม่ว่าคุณจะขึ้นไปเลเวลไหนก็แล้วแต่นะฮะ แต่ขอให้คุณเก่งกว่าตัวคุณเองในอดีตเท่านั้นก็พอแล้วนะฮะ <laughs> โอเคป่ะอ่ะ ในสถานการณ์นี้นะผมรู้สึกว่าจะในภาพกว้างเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณดิวอยู่กับเรื่องของความมั่นใจนะฮะอ่ะไปดูในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะชาวราศีกันย์นะครับผมชาวราศีกันย์คุณได้ The Judgment นะครับผมโอเคมีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณเองจะต้องตัดสินใจและนี่คือ wake up call นี่คือเหมือนกับ คุณอยู่ในจุดที่ เขาเรียกอะไรเดี๋ยย้อนกลับไปไม่ได้แล้วนะฮะyou already passed point of no return คือคุณผ่านจุดที่คุณเองจะเดินย้อนกลับมา เพราะอะไร คุณเองอาจจะเดินย้อนกลับก็ได้ แต่ว่ามันเสียเวลาแล้วอาจจะไม่คุ้มค่า ณจุดนี้อาจจะต้องไปต่อหรือสร้างสิ่งใหม่สร้าง path ให้ตัวเองนะฮะ คือถ้าคุณเองรู้สึกว่าอ๋อโอเคไอ้ไปข้างหน้าเนี่ยแล้วสิ่งที่จะไปอาจจะไม่ใช่เป้าหมายของคุณและฉันไม่ได้อยากจะไปทางนี้แล้วแต่ว่าย้อนหลังกลับก็ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นสร้างโอกาสใหม่ สร้างโอกาสใหม่ให้เกิดนะครับผมเคยพูดไปนานแล้วเหมือนกันนะว่าyou need you คือโอเค you don't wait for opportunities คุณไม่รอให้เกิดโอกาสหรือคุณไม่รอให้โอกาสเข้ามาหาคุณนะครับผม You do not find opportunity คุณไม่มองหาโอกาส คุณต้องไม่มองหาโอกาส but you make opportunities คุณสร้างโอกาสของคุณนะฮะคุณไม่ใช่ รอให้โอกาสเข้ามา คุณไม่ใช่ หาโอกาส แต่คุณสร้างโอกาสให้กับตัวคุณเอง นั่นแหละฮะคือสิ่งที่ The Judgment เนี่ยกำลัง bring มา คราวนี้ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ใช่ไหมฮะ ผมรู้สึกว่าคุณเองอาจจะต้องสร้างโอกาสอะไรสักอย่างที่ตัวคุณถนัดที่ตัวคุณเองเชื่อมั่นนะครับ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์นี้เป็นของคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเอง live it out คือไม่สามารถเลยที่จะดำรงต่อไปได้โดยที่คุณเองไม่มีหรืออะไร คุณเองต้องสู้ คุณเองต้องมี courage คุณเองจะต้องรับเขาเรียกอะไรดี ต้องยอมรับว่าคุณเองจะต้องหนักหน่วง คุณเองจะต้องทุ่มเทคุณเองอ่ะเพราะว่าแน่นอนครับมันไม่มีอะไรได้มาง่าย ๆอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณเองต้องใช้ the strength ของคุณใช้ความกล้าหาญใช้การเคารพการตัดสินใจของตัวคุณ นะฮะ คุณได้ Knight of Cups โอเค สู้หน้าสู้หน้าเดินต่อนะฮะด้วยพลังงานของ Knight of Cups Knight of Cups เป็นสถานการณ์ที่เนี่ยผมบอกแล้วว่า คุณเอง ไม่ต้องรอให้เขากลับมา คุณเองไม่ต้องไปค้นหาเขา แต่คุณเองสร้างโอกาสให้เกิดขึ้นบนเส้นทางของความสัมพันธ์ของคุณ บนความรักของคุณนะฮะ สร้างแบบไหนเนี่ย ต้องรู้ว่าคุณเองเป็นคนยังไง และต้องรู้ว่าคุณเองดีลอยู่กับใคร ปรึกษาส่วนตัวได้ครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์คุณได้ King of Wands King of Wands เป็นสถานการณ์ที่คุณเห็น vision คุณเห็นวิสัยทัศน์ คุณรู้นี่อ่ะชาวราศีกันย์อย่างเงี้ยคุณรู้เลยว่าตัวคุณเองอ่ะอยากจะเห็นความสัมพันธ์เป็นรูปแบบไหน ที่เหลือก็คือมั่นใจลงมือทำถ้าความสัมพันธ์ในรูปแบบที่คุณเป็นอยู่ มันไม่ใช่ way มันไม่ใช่ทางของคุณ มันไม่ใช่สำหรับตัวคุณ ปฏิเสธมันแก้ไขให้ถูกต้องครับเนาะโอเคนะชาวราศีกันย์ คราวนี้ไปดูเรื่องงานมั่งเรื่องงานนะเรื่องงาน โอเคเรื่องงานจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีกันย์คุณได้ Six of Swords นะฮะละทิ้งบางสิ่งอย่าง transition leave something behind ผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้ในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยคุณเองจะต้องกล้าสร้างอะไรใหม่ให้เกิดขึ้นในหน้าที่การงานของคุณนี่คือโอกาส นะครับผมถ้าจะเดินออกหรือถ้าจะไปไหนเนี่ยก็นี่คือจุดที่ตัวคุณเองต้องตัดสินใจแล้วนะฮะโอเค ในเรื่องของการงานคุณได้ Four of Wands เป็นสถานการณ์ที่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ไม่ได้เป็นตัวของตัวคุณ ไม่ได้เป็นตัวตนของตัวคุณนะฮะด้วยพลังงานของ Four of Wands หมายถึงตัวคุณเองจะต้องทำงานทำในสิ่งที่ตัวคุณเอง รู้สึก คุณเองอาจจะใช้ไลฟ์สไตล์ที่ไม่ใช่ของตัวคุณ คุณเองอาจจะ copy เอาแบบอย่างหรือคิดว่าโอ้ทำแบบนู้นเหมือนกับคนอื่นแล้ว ฉันจะมีความสุขอะไรอย่างนั้นนะตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่ผมบอกแล้วว่า the judgment หรือว่า the strength เป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะต้องเชื่อแล้วก็กลับมาอยู่บนรากหรือกลับมาอยู่บนสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่ตัวคุณเองอยากจะเป็นเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นเขานะ ต้องเป็นสิ่งที่ตัวคุณเองอยากจะเป็นเมื่อเปรียบเทียบกับตัวคุณเอง หรือสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการลึกๆในจิตใจ คุณได้ Ace of Wands นะครับผม วันนี้ไม่สายที่จะเริ่มต้นกัน <laughs> ในเรื่องของ new project ในเรื่องของ inspirations เรื่องของ โอกาสต่างๆ ผมรู้สึกว่านี่คือการตั้งมั่นมุ่งมั่นและลงมือทำอย่างจริงจังนะฮะด้วยพลังงานของ Eight of Wands นะครับผมโอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมเอาฝากชาวราศีกันย์นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม1ไลค์นะฮะ แล้วก็ถ้าใครมี ต้องการปรึกษาส่วนตัวก็แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะฮะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์